สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับบาวเบิร์ดเบต้าฟาร์มหนึ่งในทีมงาน Knight Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่โพนคนสวยๆนะครับผมอ่ะก็สำหรับวันนี้นำของเด็ดๆนะครับ มาเปิดประมูลให้กับพี่ๆได้เอาไปทำกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยากนำเสนอนำเหนอนะครับ ผมดาวเสาร์แบล็คไลท์สายเลือดป่าอีสานนะครับ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงของตัวปลากันเลยนะครับผมมาเริ่มที่หน้าปลาโอ้โห หน้าปลาโค้งสวยนะโอ้ยมันจะสวยไปไหนเนี่ย body นะครับ body ยาวนะครับไม่ short body body สวยมากเป็นทรงกระบอกนะครับผมแผ่นกระโดงการเปิดนะครับผม เป็นกระโดงสวยเลยฐานกระโดงกว้างหางกลางตึงนะครับผมใช้น้ำตัดคมสวยสวยนะครับ นี่จะแหลมไปไหนเนี่ยใช้น้ำแล้วดูตะเกียบ โอ้โห ตะเกียบแผ่นหนานะครับผมแตกเดียวทั้งสองข้างครับโอ้โหจิ้มตาแตกนั่นเนี่ยตะเกียบ อ่ะไม่พูดปั้มทำเพลงนะครับก็เปิดประมูลที่100 บาทนะครับใส่เท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ตามด้วยชื่อ Facebook นะครับผมหากสำหรับท่านใดที่แชร์ผมจะแถมตัวเมียไปด้วยนะครับผมปิดการประมูลในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันที่17นะครับผม นะครับผมขนาดปลาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1.4 นิ้วนะครับแถมตัวเมียนะครับ ไม่แชร์ไม่แถมตัวเมีย หนังดำปีเลยโอ้โห ดำปีมีควาย คลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ